ไปเด่นน้ำ
สบายดีปะลูก
สวัสดีป่าลุง นี่อีแดสิไปเดินบ้านเอ็ดปีนา
โอ
โอ้ ไป้เด่นบ้านเอื้อยมีนา
อืม
ป้าเก่งเนาะรู้จักเอื้อยมีนาเสย
เก่ง ไปเด่นน้ำเอื่อยมีนา
ไปกับไผ
ไปกับแม่ยายไปกับลุยวุนกับพาย
โอ้ ไปบุญสะพายเด้อบ่
เออ
เลยไปบุญสบายสบายดี
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ลมแห้งอีหลีเนาะ
อืม
ลมแห้งอีหลีหรอ
ลมแห้งอยู่ดี
หนาวโห
หนาวบ่
หนาวโพด
สายป่านอาบน้ำเด้อ สิไป กับแม่ใหญ่มื้อนี้ไปเด่นบ้านเฒ่า เสื้อแขนยาวบ่ทันได้ซัก ซักบ่ทันแล้ว
ผมยาวจากบ่ทัก
มื้อนี้เดี๋ยว ข้อยก็อยู่เรือนเนาะพี่น้องซักเสื้อซักแพรนี่แหละ แล้วก็สิเอาเงินให้ น้องซุกเนาะน้องซุกสิรวมเงินไปมอบให้อันนั้นบ้านเนาะ นี่ ก็ได้จากข้อยรอบที่สองนี่คือ 2,000 เนาะพี่น้อง 2,056 บาท นี่แต่ว่าให้50,000เลย
ใจละลายเด้อ
จากพ่อเฒ่าแอ 1,100เนาะแล้วก็
โอ้พอเฒ่าแก่
กับแม่ทางอังกฤษ
อืม
1,056 บาท
ขออนุโมทนาบุญเด้อพ่อเฒ่า
ขอบใจหลายๆเด้
เด้อพ่อเฒ่าแม่
อ แม่อยู่ทางอังกฤษเพิ่น
ขออนุโมทนาบุญนำ มาช่วยสร้างถนนหนทางเนาะเป็นบุญเป็นกุศลอย่างใหญ่
อ่านชื่อบ่ได้ ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจสุขุทุกคน
ใจได้ อืม
เอ้า
ฮ้อนเว้ย อย่างเงินไผตัวนี้
ก็เงินอันนั้นแหละข้อยได้หั้นน่ะไปแลกเลย
สบายดีเด้อพี่น้องโอ้ เรียบไปแหลกเลยสั่ง พอดีเป็น35,000
น้องซุกสิเขาไปปักเสเนาะ
อืม
ไปแลกเงินพี่น้อง เอามา
กับ50,000 กีบเนาะ
ให้เพิ่นนั่นแหละ ไปมันหา16 บาท ไป
เป็นเสือ เป็นหอมแล้ว
สายป่านบ๊ายบาย
บ๊ายบายเนี่ยเด้อ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
ขี่รถก็บ่ดอนแม่บ่ดอนสิไปกับลุงต่อ
ดอนสิมาหับบ่
บ่ขี่รถไปสู่อยู่หา
โอ้ กับพี่ต่อนำแน่บ่
มันไปแต่เวทนั่นน่ะ
เออมันจังบ่ล่ม
เป็นรถ
ขี่กระดูก
<laughs>
เบิ่งพี่น้องลม แห้งแห้งมื้อนี้ แบบย่างแห้งอ่ะโอ้ต้นไม้ล้มลงมา ลมแห้งๆแต่สิอย่าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ อันตราย ในกล่องมันคือบ่แห้งดอกเนาะพี่น้อง แต่ในตัวจริงมันแห้งมันเอือเอือเอืออยู่ เริ่มบ่ดีหรอ ตัวนี้ใหญ่ดอกไม้ใหม่ พี่น้อง ใหญ่มาใส่นี่ให้มันงามเนาะ หน้าบ้าน เขาใหญ่เอง ปลูกต้นไม้แน่มื้อนี้ปลูกดอกไม้ให้มันงามๆ บ่มีไผอยู่เรือนมื้อนี้ อยู่กับน้องนิว แม่เฒ่าก็บ่สำบายปีใหม่ก็บ่อยู่เนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิแลงๆสิย่างไปเบิ่งทางเขาเจ้าเนาะ ว่าเขาเจ้าเฮ็ดฮอดไสแหน่ จักหน่อยแหละซักเสื้อผ้าลูกแล้วพี่น้อง ตอนนี้ยังซักเสื้อลูก อันนี้ก็ใกล้สิเช้าแล้ว ยังอีกน้อยหนึ่ง <laughs> สนะอาย <laughs> โพด พี่น้องเบิ่งลม เขาเจ้าเฮ็ดว่าว ลมแรงหลาย เด็กน้อยเขาเล่นว่าว เอ้าไผมาเกี่ยวหญ้าปะ หญ้าเบิดล่ะ หน่อไม้ป่อง พาพี่น้องมาเบิ่งทางก่อน น้องให้ได้มาเถอะ แล้วเหรอบ่ น้องซุกท่านได้มาหรอก เอาเงินให้น้องซุกเนาะ ตอนนี้ตอนแรกเลย ยังมาบ่ทันฮอดลมหลายพี่น้อง ขับรถก็สิช้า มาเบิ่งว่าฮอดไสแน่ นี่ โอ้ <laughs> โอ้แล้วแล้วเนาะ ตอนเช้า ตอนนี้ห้อยก็จะย่าง ฮอดหน้าเฮือนบ๊อบบี้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่เอาตามกำแพงเลยเนาะ อันนี้เป็นทีมที่สองเนาะพี่น้อง จุสอง จุหนึ่งเฮาแล้วแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ ตอนนี้เขาเฮ็ดตอนเช้า นี่เขาเฮ็ดตอนแรก เออลักกี้ เบอร์ รถจักรเขาเบียนไปทางไหนวะ เบียนได้วะ หนาวเลยพี่น้อง เย็นเย็น
ปูนใส่ในบนตี บอลที่เดียวที่ไว้ด้วย มาวัดนอก มาน้ำใส่ก้อนจะมาติด
ฮอดหน้าบ้านบ๊อบบี้แล้ว ทางบ้านต่างหลัง แล้วงวดนี้ก็น่าจะพักเนาะพี่น้องแล้วงวดเบิดเงิน แล้วน้องซุกเอาเงินมาอีก ก็สั่งแห่สั่งสายอีกเนาะ ຖ້າເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆໄດ້ພີ່ນ້ອງວ່າຊິໄດ້ສ່ຳໃດ. ທີມຈຸສອງເຂົາມີແຕ່ຜູ້ຊາຍ <laughs> ຈຸທີໜຶ່ງຜູ້ຊາຍບໍ່ຫຼາຍ ມີແຕ່ແມ່ຍິງຫຼາຍ ຈຸທີໜຶ່ງ. ແຕ່ວ່າມີແຕ່ເຮືອນທີ່ແບບວ່າບໍ່ມີຫົວໜ້າຄອບຄົວນະ ບໍ່ມີຜູ້ຊາຍເປັນຫຼັກ ຈຸໜຶ່ງຫັ້ນ. ຈຸສອງຍັງວ່າຫົວໜ້າຄອບຄົວເຂົາເຈົ້າຢູ່ບ້ານຫຼາຍເນາະ. ກໍຈຸທີໜຶ່ງມີນ້ອງອາ ນ້ອງອານີ້ກໍບໍ່ມີຜູ້ຊາຍເນາະ. ເຮືອນປີໃໝ່ກໍມີນ້ອງອັນ ນ້ອງອັນກໍແບບບໍ່ໄດ້ເປັນຫຼັກປານໃດຫັ້ນນະ. ແລ້ວກໍຍັງຈັກໜ່ອຍ
ມາແລ່ນມາແວ່ນີ້ ມາເຮືອນ
ບໍ່
ມາເຮືອນກ່ອນນະ.
ຈັກແລ້ວຊິບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ມາຊິເມືອເບຍ ອັນນີ້ເບຍເອົາມາ.
ແລ້ວກະອັນນັ້ນອີກ ໃຜວະ ປາເຜົາ ປາຍອງ ເຮືອນນ້ອງປາ ນ້ອງປາກະບໍ່ມີຜູ້ຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ແມ່ຍິງ. ເຮືອນປາເຜົາກໍບໍ່ມີຜູ້ຊາຍ ຄືເຮືອນນ້ອງຕີບກັບຜູ້ຊາຍກະ ພໍ່ນ້ອງຕີບກະມີສະເພາະວັນເສົາອາທິດ ການນັ້ນກະໄປການ ແລ້ວກະເອື້ອຍຢໍກະຢູ່ຈຸໜຶ່ງ ແລ້ວວັນຈັນກະໄປການເນາະ ຖ້າບໍ່ຖືກເສົາອາທິດກະແມ່ນເອື້ອຍຢໍມາແທນ. ແລ້ວແມ່ຍິງມາຫຼາຍເນາະ ແມ່ຍິງເປັນສ່ວນຫຼາຍຫັ້ນນະ. ເອີ ຕອນເຊົ້າເຂົາເຈົ້າເທ 20 ສອບເນາະ ຕອນແລງຫ້າ. ທາງໝ່ອງນີ້ມັນຈະແຄບແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຊິໄດ້ກວ້າງເຕີບຢູ່ດອກ ແຄບໃຫຍ່ເຕີບ ເພາະວ່າມັນຢາກແຄບເຂົ້າ ແຄບເຂົ້າ ໄປແຖວພຸ້ນກໍແຮງແຄບເນາະ.
บ่แม่น คันบ่พี่นี่ เจ้าเฮ็ดทางกลาง เฮ็ดตามทางนี้ มันก็ພໍດີ ມັນບໍ່ເຖິງ ມັນຕົກມານີ້ ເຮົາກໍຕັ້ງລົງມາ ມັນໜາແຖວນີ້ ແລ້ວຂອງ
ໃສ່ແຮ່ຫຼາຍມັນກະແໜ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ມັນແໜ້ນດີ. ໃສ່ແຮ່ຫຼາຍໆ ມັນແໜ້ນກວ່າປູນອີກບໍ່ຈັກເນາະ. ລັກກີ້ເບິ່ງ.
ວ່າຖອກຫຼາຍຈະເອົາອັນນັ້ນກວດໂລດ.
ໜາວຈິງໆ. ເດ້ ຈະຫ້ອຍໝາ.
ໄປ ໄປ ເພື່ອນ ເພື່ອນ ເພື່ອນມັນຕື່ນຂຶ້ນ ມັນບໍ່ຢາກໄປ ຍັງຊິບອກໃຫ້. ເຮີ້ຍ ນ້ອງນະ ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ນ້ອງນະ ເຮີ້ຍ
ເອີ ມ່ວນນີ້ເມົາ ເມົາແລ້ວ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເມົາ ນີ້ເນາະ
ເມົາ ເມົາ. ພໍນັ່ງເຊົ້າ ນັ່ງຜິງໄຟຢູ່ຫັ້ນ ນັ່ງຕັ້ງເບິ່ງໝາຂີ້ຂຽນຢູ່ທີ່ອັນນັ້ນ ໝາຂີ້ຂຽນບໍ່ວະ ໂອ້ຍ ແລ້ວນັ່ງເບິ່ງຄັກເບິ່ງແນ່.
ຫຼັງຈາກທີ່มาแต่เบิ่งเขาเจ้าทางเนาะพี่น้อง เฮ็ดทางแล้วก็ โอ๊ย มาตัดบักกล้วยก่อน เบิ่งบักกล้วยโง่ยเบิดล่ะ <laughs> ลมพัดบ่ทันแก่ซ้ำโง่ยก่อนแหละ
ง่ายเฮ้ย
อี โอ้ กล้วยสุกคาเครือสองเครือพู้น อันเด้ สิได้ตัดมาสองแล้วเด้ โอ้ กล้วยหลายเว้ย สิแบกเมือบ่ได้แล้วพี่น้อง ให้น้อยๆ มาเอา โอ้ กล้วยบ่ทันแก่ อันนี้ก่อน โหยก่อน ลมพัดบ่ ลมพัดแฮงหลาย ยังอ่อนๆ หนึ่ง ดຽວตัดก่อนเด้อ นี่ ลมพัดแฮงหลายเนาะ โหย ເຄືອທີສາມພີ່ນ້ອງ ໝາກກ້ວຍຮອດບໍ່ທັນສຸກເນາະ ໂຫຍກ່ອນ ພີ່ນ້ອງມາເອົາ ເມືອລະ ສາມີ ໃຫ້ລົດຈັກເມືອລະ. ດຽວຕັດກ້ວຍພຸ້ນ ໂຫຍເບິດຈຸ່ມນະ ເມັດຕິ ລົມມັນແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ ລົມແຮງ ແຮງຄັກລົມນີ້ ກໍກ້ວຍໂຫຍເບິດຖີບ.
ນ້ອງສູນົມມາກວ່າ ນ້ອງສູນົມ ມັນຕາຍກວ່ານົມ.
ໂອ້
ແມ່ນ້ອງຖື
ບໍ່ ແມ່ດົງຊື້ເນາະ.
ຈະອີກເອື້ອຍຄິງນະ ອັນນີ້ແບບນີ້
ແຂງເປັນແຂງ
ຈະມາບັກແຂງແທ້ ເອື້ອຍຄິງໃສ່ແບບນີ້ ກໍໄດ້ຢາກມາເຫັນຢູ່ໃນຫັ້ນ ກໍໄດ້ເບິ່ງທີ່ຕ້ອງຊື້ໃຫ້ອັນລະ 10 ພັນພຸ້ນ.
ວ່າໜີບໃສ່ທາງນອກກໍໄດ້ ໃສ່ຜົມຊື່ໆນະ ກໍຫັກດອກ.
ຊິຝາກສອງອັນມາໃຫ້.
ຮະ?
ມາສຕາຊິຝາກສອງອັນມາໃຫ້ຄລິບ.
ໃຜເກາະ?
ສາວ.
ສາວ.
ເອີ.
ໂອ້
ມັນເປັນຄົນລະສີ.
ສາຍປ່ານມາເດ້.
ໂອ້ຍ ງາມອີ່ຫຼີ.
ມ່ວນບໍ່ລູກໄປຫຼິ້ນ? ມ່ວນບໍ່? ຈະບໍ່ໄດ້ດື້ບໍ່?
แม่นบ่ อ้าว ได้หยังมาแน่บอกป้าลุง
ได้อีหยังเนี่ย นี่เด้ อีหยัง
ได้ผักเทียม ได้อีหยังอีก ว้าว ว้าว
แม่เว้ามา
โอ้ พาย
อ่ะ ได้อีหยัง
นั่น
มาดงจอ จอซื้อมาแต่ปากซอง
มันก็ไปเห็นปากซอง
ไปหยัง เห็นแล้วซื้อมา สิเอาเมือแน่ เอามาแบ่งให้บ่
เอา แต่แค่เอา
พี่น้อง พวกมะกล้วย ตามเครือ ตัดมาเดี๋ยวเอาไว้ฝากพี่ต่อนำแน่ พี่ต่อสิเมือมาหื้อ
กินมัน
เออ เดี๋ยวแม่สิหมกให้กิน
หมกโลด
จ้ะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า นึ่งข้าว
เอาหมกก่อนนะลูกค่ะ หมกก่อน โอ้ หมกนี่หอมโลดเด้